ประกันสุขภาพชดเชยรายได้ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต เราชื่อแบบประกันว่าสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพวงเงินแน่นอนค่ะ เริ่มดูกันที่เงื่อนไขของแบบประกันนี้นะคะ เรารับทำประกันตั้งแต่อายุ 0 จนถึง 64 ปี และต่ออายุได้จนถึงอายุ 65 ปี และแบบประกันนี้นะคะ จะต้องทำพร้อมประกันชีวิตเท่านั้นไม่สามารถทำเดี่ยวๆได้และถ้าต้องการทำวงเงินชดเชยที่สูง ก็ต้องทำประกันชีวิตที่ทุนสูงด้วยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในการทำชดเชยรายได้ จะต้องพิจารณารายได้ของผู้เอาประกันด้วย โดยที่คำนวณจากรายได้ทั้งปีหารด้วย 360 จะเท่ากับรายได้เฉลี่ยต่อวัน นั่นก็คือยอดที่เราสามารถทำค่าชดเชยได้นะคะ เนื่องจากคปภ.มีการกำหนดไว้ว่าการทำชดเชยรายได้ไม่สามารถทำมากกว่ารายได้ที่แท้จริงได้นะคะ ส่วนเรื่องของเบี้ยประกันนะคะ แต่ประกันนี้จะเบี้ยคงที่ตลอดสัญญา ยกเว้นในช่วงอายุ 0 ถึง 15 ปีที่จะมีการปรับเบี้ยไปตามช่วงอายุ และก็เหมือนประกันสุขภาพทั่วๆไปนะคะ ที่มีระยะรอคอยทำแล้วจะไม่ได้คุ้มครองทันที มีระยะรอคอย 2 ระยะคือ 30 วันกับ120 วันนะคะ ซึ่ง 120 วันเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 8 โรคด้วยกัน เช่นนะคะ มะเร็ง ก้อนเนื้อ ริดสีดวง ไส้เลื่อน ต้อกระจก ทอนซิล อะดีนอยด์ ประมาณนี้ค่ะ ต่อกันที่ผลประโยชน์ความคุ้มครองของแบบประกันสุขภาพวงเงินแน่นอนนะคะ คุ้มครองการเจ็บป่วยหรือการบาดเจ็บและจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล จะจ่ายให้ตามวงเงินที่ทำไว้เลยนะคะ จ่ายให้ได้สูงสุดคือ 365 วันต่อครั้งการนอนโรงพยาบาลถ้ามีการผ่าตัดใหญ่ขณะที่นอนโรงพยาบาล วันนั้นๆจะจ่ายให้เป็น 1.5 เท่าของวงเงินที่ทำไว้ค่ะ ถ้านอน ICU จะจ่ายให้สูงสุดคือ 2 เท่านะคะ และจ่ายไม่เกิน 30 วันต่อครั้งค่ะ และสุดท้ายเลยที่คุ้มครองให้นะคะ คือถ้าจำเป็นต้องไปนอนโรงพยาบาลในต่างประเทศ คือมันมีเหตุฉุกเฉิน เช่น ไปเที่ยวหรือไปทำงาน และเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยจนต้องนอนโรงพยาบาลก็จะจ่ายให้ 2 เท่าเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ มาดูเป็นตารางผลประโยชน์ความคุ้มครองนะคะ จะได้ยกตัวอย่างเป็นตัวเลขให้ อย่างเช่น ถ้าเลือกทำชดเชยวันละ 1,000 บาทนะคะ แอดมิดนอนโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นป่วยหรือบาดเจ็บก็ตาม ก็จะได้เงินชดเชยวันละ 1,000 บาท และถ้ามีการนอน ICU ด้วย วันที่นอน ICU ก็จะจ่ายเป็น 2 เท่าหรือ 2,000 บาท และถ้าสมมุติว่า มีการไปแอดมิดนอนโรงพยาบาลในต่างประเทศก็จะจ่ายให้ที่ 2,000 บาท และสุดท้ายคือถ้ามีการผ่าตัดจะจ่ายให้ 1.5 เท่าก็คือ 1,500 บาทนั่นเองค่ะ ในส่วนของเบี้ยประกันสุขภาพวงเงินแน่นอนนะคะ ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้ววงเงินที่เลือกทำได้นะมันสตาร์ตตั้งแต่วันละ100บาท200บาทจนสูงสุดอยู่ที่วันละ 8,000 บาทแต่ในตัวอย่างนี้จะยกตัวอย่างมาที่เลขถ้วนๆนะคะก็คือตั้งแต่ 1,000 จนถึง 8,000 บาทแต่ลูกค้าสามารถเลือกทำเป็น 1,500 2,500 2,400 บาทแบบนี้ได้หมดเลยแต่จะยกตัวอย่างเป็นเลขกลมๆเท่านั้นเองนะคะ และในช่วงอายุนะคะจะแบ่งเป็น2ช่วงอายุด้วยกันคือช่วง0จนถึง15ปีเบี้ยประกันจะปรับเพิ่มไปตามช่วงอายุ ส่วน16จนถึง64เบี้ยประกันจะคงที่ไปตลอดสัญญา ตัวอย่างเช่นนะคะทำประกันตอนอายุ1ขวบเบี้ยจะอยู่ที่ 7,200 บาทพอต่ออายุเรื่อยๆจนอายุ6ขวบเบี้ยก็จะลดลงมาเหลือ 1,600 11 ขวบลดลงมาอีกเหลือ 1,200 และพออายุ16เบี้ยก็ปรับขึ้นไปเป็น 1,600 บาทแล้วก็จะอยู่ที่ 1,600 บาทไปตลอดสัญญาหรือถ้าใครทำเข้ามาในช่วงอายุ36จนถึง45ก็จะได้เบี้ยอยู่ที่ 1,800 บาทไปตลอดสัญญา และถ้าใครที่ทำเข้ามาในช่วงอายุ46จนถึงอายุ64ก็จะได้เบี้ยอยู่ที่ 2,100 บาทไปตลอดสัญญาและอย่างที่แจ้งไปตอนต้นนะคะว่าประกันสุขภาพตัวชดเชยรายได้ตัวนี้จะอิงจากรายได้ดังนั้นสำหรับเด็กไม่มีรายได้หรือรวมถึงแม่บ้านนักบวชคนที่ไม่มีอาชีพไม่มีรายได้จะทำสุขภาพวงเงินแน่นอนหรือชดเชยรายได้ได้สูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ที่ไม่ต้องแสดงรายได้ไม่ต้องแสดง statement ใดๆถ้าทำวงเงินที่สูงกว่านั้นบริษัทอาจจะพิจารณา statement แต่ก็เป็นเคส by เคสไปอาจจะพิจารณาประกอบกับอาชีพที่ลูกค้าทำรายได้ที่ลูกค้าแจ้งมาว่าไปด้วยกันหรือเปล่าถ้าดูไม่ค่อยไปด้วยกันหรืออะไรเขาอาจจะดู statement เพิ่มเติมได้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะมาดูเงื่อนไขสำคัญเลยค่ะที่บริษัทกำหนดไว้นั่นก็คือเรื่องของการทำประกันสุขภาพวงเงินแน่นอนซึ่งเป็นสัญญาเพิ่มเติมจะต้องทำพร้อมกับประกันชีวิตเท่านั้นทำเดี่ยวๆไม่ได้และถ้าต้องการวงเงินชดเชยที่สูงจะต้องทำทุนประกันชีวิตที่สูงตามด้วยโดยบริษัทมีการกำหนดไว้แบ่งเป็น2กรณีด้วยกันค่ะกรณีแรกคือทำประกันชีวิตแล้วก็ประกันสุขภาพที่เป็นค่ารักษาพยาบาลแบบ IPD หรือการนอนโรงพยาบาล แล้วก็ทำประกันสุขภาพตัวชดเชยเข้าไปเป็น3สัญญาคือมีชีวิตมีสุขภาพค่ารักษาและก็ชดเชยรายได้ กับกรณีที่2คือกรณีที่ทำประกันชีวิตแล้วก็เป็นค่าชดเชยไม่ได้ทำประกันสุขภาพค่ารักษาพยาบาลแบ่งเป็น2กรณีนะคะถ้ากรณีที่ทำค่ารักษาด้วยจะทำค่าชดเชยได้มากกว่ายกตัวอย่างเช่นทำทุนชีวิต 200,000 บาทนะคะทำทุนชีวิต 200,000 ถ้าทำประกันสุขภาพบวกค่ารักษาบวกชดเชยจะทำชดเชยได้สูงสุดอยู่ที่วันละ 4,000 บาทแต่ถ้าทำประกันชีวิตบวกค่าชดเชยรายวันจะทำค่าชดเชยได้สูงสุดอยู่ที่ 1,500 บาทเท่านั้นหรือกรณีที่ต้องการทำชดเชยวงเงินสูงสุดอยู่ที่ 8,000 บาท จะต้องทำประกันชีวิต 1 ล้านบาทขึ้นไปและจะต้องทำประกันสุขภาพที่เป็นค่ารักษาพยาบาลด้วยถ้าไม่ทำสุขภาพที่เป็นค่ารักษาพยาบาลทุนประกัน1ล้านจะทำค่าชดเชยได้สูงสุดอยู่ที่วันละ 5,000 บาทแต่ไม่ว่าจะที่ 8,000 หรือ 5,000 บาทก็ดีนะคะจะต้องพิจารณารายได้ทั้งปีด้วยว่ารายได้ทั้งปีแล้วหาร 360 วันออกมาเป็นรายได้เฉลี่ยต่อวันของคุณอยู่ที่เท่าไหร่เพราะคปภ.กำหนดไว้ว่าห้ามทำเกินรายได้ที่แท้จริงรวมถึงของบริษัทอื่นๆด้วยนะคะเช่นสมมุติว่ารายได้คุณถึงที่จะทำวันละ 8,000 บาทแต่คุณทำประกันสุขภาพค่าชดเชยอีกบริษัทหนึ่งแล้วที่ 5,000 บาทดังนั้นจะมาทำของเมืองไทยก็จะทำได้อีกสูงสุดแค่ 3,000 บาทเท่านั้นไม่ให้เกินรายได้ที่แท้จริงเพราะว่าถ้าบริษัทสืบทราบภายหลังว่าทำชดเชยเกินรายได้ที่แท้จริงบริษัทมีสิทธิ์บอกล้างสัญญากรมธรรม์ของลูกค้าได้นั่นเองค่ะซึ่งถ้าใครนะคะฟังมาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็มีความสนใจที่จะทำประกันสุขภาพวงเงินแน่นอนหรือว่าตัวชดเชยรายได้ตัวนี้กับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตแล้วก็ให้ปลื้มดูแลนะคะก็ติดต่อสอบถามทักไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะคะ ID ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ